สรุปอันดับผลการแข่งขันศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหลังผ่านมาแล้ว 10 นัดใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่บ้างทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตารางคะแนนการแข่งขันศึกไทยลีกนะครับ หลังแข่งขันกันไปแล้วทั้งหมด 10 นัด ว่าใครจบอันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง ลูกได้เสียเท่าไหร่ มีแต้มเท่าไหร่ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน เรามาเริ่มต้นที่โซนท้ายตารางกันเลยนะครับ อันดับที่ 16 ครับ หนองบัวพิชยะแข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 8 ยิงได้ 4 เสีย 14 ติดลบ 4 นะครับ มีทั้งหมด 4 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 15 ครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 3 เสีย 15 ติดลบ 12 มีทั้งหมด 6 แต้ม อันดับที่ 14 นะครับ ตามมาด้วยน้องใหม่อย่างลำพูนวอริเออร์ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 3 เสีย 10 ติดลบ 7 นะครับ มี 6 แต้ม ต่อด้วยทีมจากภาคเหนืออย่างลำปางนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงได้ 8 นะครับ เสีย 21 ลบ 13 ลูก มีทั้งหมด 7 แต้ม อันดับที่ 12 อย่างสุโขทัย FC นะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 4 นัด ยิงได้ 6 เสีย 16 ติดลบ 10 นะครับ มีทั้งหมด 10 แต้ม อันดับที่ 11 นะครับ ประจวบ FC นะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 ยิงได้ 13 นะครับ เสีย 22 ติดลบ 9 มีทั้งหมด 10 แต้ม อันดับที่ 10 นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิง 13 เสีย 15 ติดลบ 2 มีทั้งหมด 10 แต้ม อันดับที่ 9 นะครับ นครราชสีมานะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงไปแล้ว 10 เสีย 13 ติดลบ 3 มี 12 แต้ม อันดับที่ 8 นะครับ ทีมอย่าง BEC เทโรศาสนะนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิง 14 เสีย 17 ติดลบ 3 มี 12 แต้ม อันดับที่ 7 ครับ เต็งแชมป์นะครับ PGPU นะครับ หรือ BG ปทุมนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัดนะครับ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิง 17 เสีย 11 ลูกได้เสียบวก 6 นะครับ มี 17 แต้ม อันดับที่ 6 ครับ การท่าเรือ FC แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 ยิงไปแล้ว 19 เสีย 12 บวกลูกได้เสีย 7 ลูกนะครับ มี 17 แต้ม อันดับที่ 5 นะครับ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัดนะครับ ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 15 เสีย 9 ลูกได้เสียบวก 6 ครับ มี 18 แต้ม ทีมอันดับ 4 นะครับ ราชันมังกรราชบุรี FC แข่ง 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงไป 14 เสีย 4 นะครับ บวก 7 ลูกนะครับ มีแต้ม 21 อันดับที่ 3 ครับ ฉลามชลชลบุรี FC แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 19 เสีย 7 ลูกนะครับ ลูกได้เสียบวก 12 มีคะแนนทั้งหมด 22 แต้ม ส่วนอันดับที่ 2 ครับ เป็นของ Bangkok United นะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงไป 19 เสียแค่ 4 ลูกนะครับ ลูกได้เสียบวก 15 มีทั้งหมด 23 แต้ม อันดับที่ 1 ครับ ปราสาทสายฟ้า buriram ยูไนเต็ดนะครับ แข่งไปแล้ว 10 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 0 นะครับ ยิงไป 27 ลูก เสีย 11 ลูกได้เสียบวก 16 นะครับ มี 24 แต้ม แหม่ ตอนนี้หัวตารางนี้เบียดกันมันมากครับ 22 23 24 ครับ โอ้โห 21 นะครับ ตั้งแต่ราชบุรีครับ อันดับ 4 ไล่จนมาถึง buriram อันดับที่ 1 นะฮะ คะแนนต่างกันแค่ 3 คะแนนครับ ที่ 4 ทีมอย่างราชบุรีตามหลัง buriram อยู่แค่ 3 แต้ม ที่ 3ชลบุรี FC ตามหลัง buriram อยู่แค่ 2 แต้ม แบงคอกยูไนเต็ดตามหลัง buriram เหลือแค่ 1 แต้ม buriram ยูไนเต็ดนำห่างอยู่ครับ 1 แต้มตอนนี้ ครับนี่ก็คือตารางการแข่งขันนะครับ หลังจากแข่งขันไปแล้ว 10 นัด หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องและทางกระผม ขออภัยในรายการสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ